สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกับอีกหนึ่ง EP นะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ สนใจรายการไหนภาพเบอร์ภาพไม่ชัดนะคะ พี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะ หรือว่าพี่ add ไลน์มาได้เลยจ้ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 นะพี่นะรายการแรกนะพี่ รายการแรกจะเป็นเสื้อยันจ้ะพี่จ๋าเสื้อยันตัวนี้จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่นะวัดกุสิตารามจะเป็นนะคะพี่ข้างๆก็จะมีรัดมุมสองมุมนะพี่นะนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ พี่หน้าวัดโกสิตารามพี่นะคะ ยันอักขระชัดเจนพี่นะคะ ที่มัดนะพี่นะมี2จุดนะนะคะพี่อันตัวนี้ขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อกวยนะพี่นะนะคะ พี่ตามสภาพเลยนะคะ พี่ขาเพราะว่าส่วนตัวเองหนูก็หมอมาได้สภาพนี้นะคะ พี่ขาภาพไม่ชัดภาพเบอร์ยังไงพี่โทรหาหนูได้นะคะ พี่0840659180นะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันกับพี่ชื่อรายชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะ คะ เก่ามากสวยงามมากเป็นเสื้อยันหลวงพ่อกวยพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะรบกวนนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะพี่ถ้าเกิดปิดพระยังไงเลยรบกวนช่วยบอก EP ด้วยนะคะ อาจจะได้หาของง่ายๆทิ้งนะพี่นะพี่จ๋าเป็นลูกกลมๆเขาเรียกสลอดกอเขาว่าเป็นสมเด็จโต เขย่าเหมือนมีลูกแก้ววิ่งในนะพี่นะอันนี้700 บาทพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะพร้อมเพชรพลอยเม็ดโตๆนะพี่นะนะคะพี่สวยงามมากนะเหมือนมีลูกกิ้งอยู่ข้างในพี่นะเหมือนมีลูกกิ้งอยู่ข้างในพี่นะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรเลย0840659180 700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าจะเป็นข้อมือของหลวงปู่ศุกร์นะพี่600 บาทจ้ะเป็นข้อมือพร้อมตะกรุดหลวงปู่ศุกร์นะพี่นะคะสภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากพี่นะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุด เหมือนเป็นสร้อยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะแต่เป็นของหลวงพ่อเดิมพี่นะคะได้มาสภาพนี้มีปลาห้อยมาทั้งหมด5ตัวข้างๆจะตัวใหญ่ตรงกลางจะมีตัวเล็ก3ตัวจะมีขั้นตุ้มนะตรงตะกรุดนี้รู้สึกว่าจะมีรอยจานทุกดอกนะพี่นะรายการนี้700 บาทพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทพี่นะปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมเลยเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ700 บาทพี่ส่วนรายการนี้พี่จ๋า งอแกะหลวงพ่อเดิมพี่ 1,300 บาทพี่ตัวเล็กเป็นงอแกะหลวงพ่อเดิมนะขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่ง งอแกะหลวงพ่อเดิมพี่ 1,300 บาทพี่นะคะ ได้มาแบบนี้พี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะพี่นะ1,300 บาทเคี่ยวจ้ะ เคี่ยวนี้ 1,500 บาทนะพี่นะนะคะพี่ เก่ามากพี่ดูความเก่าพี่นะคะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่สวยงามมาก 1,500 บาทพี่นะคะ ภาพไม่ชัดโทรหาแม่ค้าแอดไลน์เลยพี่นะคะ รายการนี้ 1,500 บาทพี่นะปลายทาง50 บาทส่วนรายการนี้เป็นควายธนูพี่500 บาทพอจ้ะนะคะ เป็นควายธนูนะมีผ้าสีผูกมาด้วยได้มาสภาพนี้จ้ะ ได้มาสภาพนี้พี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ เนี่ยค่ะ เป็นตะกรุดเก่าๆนะพี่นะไม่ทราบที่พี่นะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงจ้ะนะคะพี่ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่500 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะ เก่ามากไม่ทราบว่าที่ไหนนะพี่ได้มาสภาพนี้500 บาทอ่ะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านพี่500 บาทเช่นกันจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เขาบอกว่าเป็นของปู่ทิม ลูกอมกับพี่นะคะมีตะกรุดอยู่1 ดอกนะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่ามากจ้ะพี่สวยงามมากนะ500 บาทปลายทาง50 บาทตอกเลข3ด้วย500 บาทส่วนรายการนี้เป็นน้ำเต้า ไม้แกะไม่ทราบหลวงพ่อมีตะกรุด1 ดอก500 บาทพี่นะคะ500 บาทนะไม่แน่ใจเป็นปู่บุญหรือเปล่าพี่นะเป็นน้ำเต้าไม้แกะนะพูดผิดยังไงหนูต้องกราบขออภัยนะรายการนี้500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะ ดอกยาวๆอย่างนี้ความยาวนะพี่นะรวม ประมาณ5 นิ้วพี่700 บาทจ้ะนะคะ700 บาทไปทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะเป็นตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่นะคะคุณลูกค้าส่วนรายการนี้เป็นมีดจ้ะ มีดนี้รวมปอกรวมด้ามนะพี่นะความยาวประมาณ7 นิ้วพี่นะคะมีตะกรุดอยู่3 ดอก มีตะกรุดอยู่3 ดอกแบบนี้พี่เล่มนี้ 1,000 บาทพอจะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เป็นของหลวงพ่อเดิมพี่สภาพด้านในจ้ะนะคะ มีดจะเป็นทรงปลายแหลมพี่พกพาได้สะดวกสบายพี่เข้าปงเข้าป่าพี่นะ1,000 บาทพอจะพี่รายการนี้นะนะคะพี่มีตะกรุดด้วยนะนะคะ 1,000 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะพี่นะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมจ้าส่วนรายการนี้นะจ๊ะพี่ แป๊บนึงนะหนูขอเรียงนี้แป๊บนึงอ่ะ รายการนี้จ้ะหาขุนแผนปู่ทิม500 บาทพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาปู่โต๊ะ เก่าสวยพิมพ์จัมโบ้นะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะพี่จ๋าพิมพ์จัมโบ้จ้ะรายการนี้พี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ปลายทาง50 บาท พี่จ๋านางพญาพี่นางพญารายการนี้500 บาทพอนะพี่นะอยู่ในกรอบพี่นะคะแม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะ500 บาทจ้ะ ปิดตาพี่500 บาทเช่นกันจ้ะ ปิดตาเก่าๆพี่นะคะเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะไม่ทราบว่าเป็นปิดตาที่ไหนนะ500 บาทจ้ะ พี่จ๋าหลวงพ่อเงินจ้ะ พ่อเงินองค์นี้พี่600 บาทนะพี่นะพี่ดูความเก่า จับขอบไม้มานะพี่นะไม่ทราบพิมพ์จ้ะนะคะ ไม่ทราบพิมพ์พี่นะคะจับขอบไม้มาอย่างนี้พี่600 บาทนะ สวยงามมากพี่นะคะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ พระงั่งตาแดงพี่อันนี้600 บาทพอจ้ะ นะคะ ตัวนี้600 บาทนะพี่นะเป็นพระง่างตาแดงจ้าส่วนรายการนี้เป็นพระพุทธ500 บาทพอจ้ะนะคะ เป็นเศียรพระพุทธนะพี่นะ เป็นเศียรพระพุทธจ้ะนะคะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อทวดพี่500 บาทจะไม่ทราบพิมพ์นะอยู่ในกรอบพลาสติกเปิดหน้าปิดหลังพี่นะคะ เก่าสวยไม่ต้องพูดถึงพี่นะคะ500 บาทจ้ะอาเหรียญพระครูเดิม500 บาทเช่นกันพี่นะคะ เขียนว่าพระครูเดิมนะนะคะ500 บาทจ้า อาปูเอี่ยม500 บาทเช่นกันพี่นะคะ จับขอบนะพี่นะเก่าสวยงามมากจ้ะพระมเหสวนพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะ500 บาทจ้ะหลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงปู่หมุนจ้ะเหรียญปู่หมุนนะคะพี่ จังหวัดสระแก้วนะ25อะไรเนี่ย43พี่จ๋า เก่ามากพี่นะคะสวยงามมากจ้ะ องค์นี้ก็500 บาทนะพี่นะส่วนรายการนี้พี่จ๋าอาหลวงพ่อคงพี่วัดซ้ำป่างาม หลวงพ่อคง500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ อาเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม500 บาทจ้ะนะคะ ปลายทาง50 บาทนะหลวงพ่อเนียมพี่พิมพ์สองหน้า หลวงพ่อเนียมนะคะ พิมพ์สองหน้านะพี่นะไม่ทราบเนื้อพี่แต่เนื้อสวยงามมากนะพี่รายการนี้นะ500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อยอดพี่วัดหนองปลาหมอ นะคะ สภาพเก่าๆนะพี่นะ สวยๆจ้ะนะคะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นนางพญาพี่ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะนะคะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาหลังแบบ ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพี่500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาท เหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะ สภาพเก่าๆด้านหลังมีตะกรุดหนึ่งดอกพี่นะคะ500 บาทจ้ะ พ่อกันพี่ฉลุ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อกันนะพี่นะฉลุนะ500 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทวดจ้ะ องค์นี้500 บาทเช่นกันพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากจ้ะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่รู้ที่นะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าๆไม่ทราบที่พี่นะคะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อแดงพี่วัดเขาบันไดอิฐนะคะ เก่ามากพี่นะคะสวยงามมากด้วยนะคะ500 บาทจ้าพี่จ๋าสมเด็จเก่าไม่รู้ที่พี่นะคะ ด้านหลังมีตาปั๊มนะพี่นะด้านหลังมีตาปั๊ม เก่าๆสวยๆเลยจ้ะ500 บาทพอจ้ะอันนี้จะเป็นพระกิ่ง กิ่งไม่ทราบนะพี่นะต่อโค้ดนะคะ 500 บาทพี่นะคะใต้ฐานปูหมุนหรือเปล่าจ้ะพี่ ใช้กิ่งปูหมุนหรือเปล่าจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทหลวงพ่อฤาษีลิงดำ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการนี้500 บาทนะพี่นะพร้อมเริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยค่ะ รายการไหนภาพไม่ชัดยังไงโทรหาแม่ค้าได้นะพี่นะหรือแอดไลน์นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ 0840659180 จ้ะโอเคจ้ะพี่จ๋าสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอตามแม่ค้าไม่ทันพี่โทรหาหนูได้เลยนะคะพี่หรือว่าแอดไลน์มานะ 0840659180 จ้ะรบกวนคุณลูกค้าขอบคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่ช่วยกดถูกใจติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้ค่ะพี่ สวัสดีจ้า